죽일 놈의 새끼.
ของในโฟลเดอร์ role mod แยกมาอีกทีอะ
แยกมาอีกที
อ๋อ
ใช่
ขับแบบกล้าไง
โฟลเดอร์ role mod มาลงไม่ใช่เอาโฟลเดอร์มาลง
ถ้าถึง 3,000 คนนี่สถิติแตกเลยเนี่ย เชียเป็น impos เฉย
เนี่ยผมจะบอกว่าผมได้เป็นหมอจริงๆเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ใครเป็น impos อันนี้เรามา test กันเฉย
ๆกายพี่เป็น im อ่ะ
เอ้าเดี๋ยว
แล้วเป็น
พี่เจมเป็น officer
เอาเราฆ่ากูทำไมเนี่ย
ไอ้กายเป็น impostor
ไม่พี่เอฟไม่ลอง test ก่อนเหรอวะอะไรวะ
รีบเลยแค่นี้ลอง test เลย ไอ้เจมฆ่าตัวตายทำไมเนี่ย
ไอ้กายมาต่อยกู
พี่ผมเป็นหมอพี่มาต่อยผมทำไมเนี่ย
พี่เอกผมก็รอดพี่เอกแบบเชื่ออะไรไม่รู้ผมก็เชื่อซะ
พี่ยังโมโหพี่เอกอยู่เลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
นี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเหรอนี่ตัวอะไรเหรอ
ทำไมเอามาปนอะไรในนี้
ตัวอะไรเหรอครับ
ไม่คือมันจะไม่ถึงเวลาพี่มันไม่ได้เวลาเล่น
ตัวอะไรเหรอ
มา แทนนี่
สี่โลหลัก
crewmate กับ impos
อายุ8 เดือนจ้า
officer
หนูอายุ8 เดือน
ก็คือ sheriff อะเหมือนกันไม่ต่างกันเลย officer กับ sheriff เนาะถ้าดู sheriff มาแล้วน่าจะไม่ได้เข้าใจยากตรงนั้นเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็อันที่เพิ่มมาวันนี้จะมีในส่วนของ medic สามารถใส่โล่ให้ใครก็ได้และคนนั้นจะไม่มีทางถูกฆ่าเลยคือ impos ปุ่ม Q ขึ้นไปกดข้างๆก็จะฆ่าไม่ได้อยู่ดียกเว้น medic จะตายหรือไอคนที่ถูกใส่โล่จะถูกโหวตออกถึงจะเป็นการกำจัดได้ดังนั้น
เสียง mip map
มี map ใช่พี่มี map แบบโดโต้ทีนี้พอถ้าสมมุติว่า medic ใส่โล่ผิดคน แล้วเช่นว่าไปใส่ให้ impos ทำให้ officer ยิงไม่ได้เลยแต่ล่าสุดที่ test มา officer ไปฆ่า impos ที่มีโล่ medic อะ officer ตายเองนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าพี่เจมฆ่าถูกตัวหรือเปล่าตอนนั้นนะเอ๊ะหรือพี่เอฟวะพี่เอฟปะ
ครับ
ใช่แล้ว
อ้าวครับ
แล้วก็
ฆ่าถูกตัว
แล้วก็ engineer ตัวนี้จะเป็นฝั่งดีก็คือเป็นฝั่ง crewmate นี่แหละแต่ว่าสามารถมุดท่อได้ มุดท่อเล่นได้เลยแล้วก็สามารถซ่อม sabotage จากระยะไกลได้อยู่ที่ไหนก็ซ่อมได้แล้วก็ไอ้พวกแปะมือเงี้ย engineer สามารถซ่อมด้วยตัวคนเดียวได้โดยไม่ต้องให้สองคนไปแปะ
เฮ้ย
แต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าซ่อมได้กี่ครั้งเพราะว่าเรา test กันแป๊บเดียว
จริงๆไง engineer นี่แม่งคือบทนักสืบนะเว้ยไปไหนก็ได้นะ
ใช่ไปนั่งแอบดูเขาฆ่ากันในท่อได้ ทีนี้ role สำคัญที่สุดที่แทนนี่น่าจะชอบมากก็คือ role Joker Joker จะเป็น role ที่แยกจากทุกอย่างเลยคือมันชนะด้วยตัวมันเองถ้าสมมุติ role อื่นชนะโจ๊กเกอร์ก็ไม่ได้ชนะด้วยน่าจะประมาณนั้นเพราะว่าตัวมันคือทำยังไงก็ได้ให้ถูกโหวตออกต้องโหวตออกเท่านั้นนะถ้าถูกโหวตออกเมื่อไหร่ก็คือ ชนะเลยเกมจบ
อันนี้ชอบอันนี้ชอบอันนี้ชอบจริง
ใช่ ใช่ใช่ซึ่ง
บอกเลยว่าต้องเนียน
ซึ่งโจ๊กเกอร์สามารถถูก officer ฆ่าได้ตามปกติก็จะทำให้คนที่เป็น officer ต้องมานั่งสงสัยตัวเองว่าที่ฆ่าไปคือโจ๊กเกอร์หรือ impostor มาฟ้องว่าใส่บีเหรอ
เริ่มเลยนะเริ่มเลยนะ
อีกแล้ว
โอ๊ย
ผมเห็นพี่กายโดดท่อ
พี่เป็น engineer ไงพี่ลองโดดให้ดู
ไม่พี่เอาใบประกอบวิชาชีพมาให้ดู
โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึงส่งอีเมลไปให้
โอเคยื่นมาให้ดูหน่อยยื่นมาหรือยัง
ยังไม่มีใครตายเลย
ยังไม่มีใครตายคือโดดให้ดูเฉยๆเป็น engineer นะ
โดดท่อจริงนะผมเห็นกับน้องพี
ใช่ใช่ได้พี่ engineer สามารถโดดท่อได้
ไม่มี engineer คนอื่นเหรอ
พี่ขอดูบัตรหน่อย
เฮ้ยผมขอพูดอะไรหน่อยสิว่า
เดี๋ยวแล้วถ้าผมเป็น impos แล้วผมก็โดดท่อแล้วผมบอกผมเป็น engineer ครับ
ไม่มันก็ต้องมี engineer คนอื่นมาพูดไง
ใช่นะพี่ฟุก
นี่ผมขอถามนะกลายเป็น engineer จริงๆเหรอ
พี่เจมถ้าพี่สงสัยอย่างนี้แปลว่าพี่เป็นหรือเปล่า
เจมมั่ว
ระวังพี่เจมเป็นโจ๊กเกอร์ระวัง
เออว่ะ
กลายเป็น engineer จริงเหรอเดี๋ยวจะซ่อม
เรียบร้อยแล้ว
ซ่อมไฟโชว์
ผมกล้าสแกนกัน
เดี๋ยวถ้าสมมติ sabotage เกิดขึ้นแล้วผมซ่อมโชว์พี่ก็จะหาว่า
แทนนี่ทำอะไรอยู่
ซ่อม
ไม่ต้องเอาอากายต้องไปหา impos สองตัวมากระโดดจะได้พู
งั้นก็โหวตพี่แทนนี่เลยละกัน
โหวตกายโหวตกาย
ไม่ผมเป็น engineer จริงพี่เจมเป็นโจ๊กเกอร์เหร
กาย
กาย
ชื่อสีเลยนะ
สีฟ้า
สีฟ้ามัน officer อะกายโกหก
สีฟ้าเป็น officer ไม่เหรอ
ไม่มีใครเป็น engineer เหรอ
ผมเป็น engineer พี่
ไม่ใช่
ผมเนี่ย
เป็น engineer
โกหกเหรอ
ไม่ได้โกหก ผมไม่มีใครเชื่อบอกเลยไม่มีใครซ่อมไฟให้นะ
แดนนี่โหวตผม
อะไรนะ
แค่นี้
ไอ้เต้ทำไมมันถึงแปลกๆ ผมว่าเต้เป็นแน่เลย กาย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  What the เฮ้ย What the fuck ไอ้แต่เจมันบอกว่ามันเป็น engineer
Do it
อุ้ยผมมากล้าสแกนกันแล้ว
อ่ะพี่ตายห้องกล้อง
ผมเจอศพครับผมเจอศพ เจอห้องไฟเลยพี่ผมสงสัยอย่างหนึ่งอ่ะเพราะตะกี้ผมออกจากห้องไอแอดมินเนี่ยเหมือนผมเห็นพี่เอกมาใครอีกคน
ใช่ เห็นพี่มาคนเดียว
ผมไม่รู้อ่ะแต่แบบว่า
อ๋อมากับน้องแพทตรงไหนนั้นแทนนี่เห็นพี่ตรงไหนนะ
จะโหวตก็กลัวโจ๊กเกอร์
หนูไม่ได้ไปกับพี่เอกหนูไปคนเดียว
แต่ไม่รู้เป็นวิศวกร
พี่มาคนเดียวจริงพี่มาคนเดียวจริง
เป็นวิศวกรแม่งมันโดดท่อทำ quest แต่แม่งไวสัส
คือพี่ยืนอยู่บนศพเลยแทนนี่
ใช่เหรอพี่
quest เสร็จไป3แล้วดิเจมตอนนี้
ยืนตั้งนานไม่มีใครมา report เลยก็เลยเดินหนีซะเลยตรงห้องไฟใช่ไหมอันนี้ศพตายห้องไฟใช่ปะ
ใช่พี่มีศพห้องไฟด้วยคือตาย2คน
เดี๋ยวอันนี้ศพห้องไฟใช่ปะแทนนี่
ใช่พี่
นั่นแหละอันนี้พี่ทายเลยมันอยู่ส่วนบนส่วนในตรงไอ้ตรงที่จะเชื่อมสายไฟใช่ปะไอ้ข้างบน
มันเลยออกมานิดนึงพี่
เออแต่ใกล้เคียง
พี่อาจจะเป็น impostor ที่แกล้งทำเป็น jester เพื่อที่ให้คนไม่สงสัยเป็น impostor
เฮ้ยรู้เฉย
ไม่แต่ impostor มันชอบแบบใส่สูทเป็นตำรวจนะระวัง
รู้เฉยเลย
มี officer ไหมเนี่ยในเนี้ย
พี่เป็น jester
ผม
เป็นอะไรพี่เต้เป็นอะไร
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่ถ้าเดินมันแปลกๆ ผม sweet home อะ ดึง ดึง
เนี่ยเอาอีกแล้วอ่ะ
พี่เอกเป็น impos แน่ๆเลยพี่
เอ้ยผมเมื่อกี้ผมซ่อมให้นะไอ reactor เมื่อกี้แบบไวๆเลย
พี่เจมส์โดดท่อไปเหรอพี่เจมส์
เออใช่
เอาง่ายๆเมื่อกี้โปเต้ศพ warp ตัว warp
คือหมดพี่เอกคือไม่แพ้ก็ชนะไปเลยอะผมว่า
เออ
ไม่น่าใช่โจ๊กเกอร์นะพี่อันนี้น่าจะทดสอบการเป็นเนียนเป็นโจ๊กเกอร์มากกว่า
เย้
อย่างสุดอย่างสุด
ไอ้กายมันนัว
เอาพี่กายเป็นเหรอ
ลา
โอเคดูเลย
พี่เอฟเป็น impos หรอ
เปล่าพี่เป็นเอ็น
เฮ้ยใช่เหรอ
Engineer เหรอเอฟ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่ผมเป็น
พี่เอฟโดดท่อแต่หนูไม่รู้อ่ะ
ใช่พี่เป็น engineer
ข้อไก่ก็มีเอฟไม่เล่นเหรอเมื่อกี้
แล้ว
entropy ก็มี
จริง
ใจเย็นๆพี่ใจ
เอ็นข้อไก่อะไรวะ
คดีนี้ได้ไขกระจ่างแล้ว
นั่นก็คือ
วิ่งผ่านพี่แพททางซ้ายแค่นั้นแหละพี่
ก็พี่เอฟบอกพี่เอฟเห็น
ไม่พี่เพิ่งเปิดดูแป๊บเดียวเอง
ใครให้เจอ
หมดมุกนี้แล้วพี่บุ๊ก
เอ้า
พี่ฟุ๊กเป่าหูทุกคน
แอบในท่อเดียวเลย ก็แอบในท่อเดียวเลยละกัน
ผมมาทวงความยุติธรรมให้เด็กลิเวอร์พูลครับ
เมื่อกี้มันมีคนกระโดดท่อมาพอดี
นะกูเด็กเนี่ย
เออใช่
จริงปะเนี่ย
อันนี้ตายยัง
ผมยังไม่ตายนะพี่
สะดวกชิบหายเลยเว้ย โลนี้อย่างมัน
เจมในบอกเจมมีสแกนไงเจมมีสแกนแต่มาเจมไม่หลงดูดเลย
พี่คือไม่
แต่พี่สแกนจนเสร็จแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
พี่ไม่มาตอบอีกแล้ว
ผมบอกได้เลยว่าผมอะสวนทุกคนเลย
เอ๊ะทำไมเทนนี่ทำ O2 อยู่ดีพอพี่เดินเข้าไปเทนนี่กลับตามเข้ามา
คือผมจะบอกว่าตบตุ่มกันทุกคนเลยผมไม่ได้ฆ่าใครเลยบวชผมเลยครับผมเป็น
ใช่ผมว่าพี่โบเต้
อันนี้เรื่อง
คนที่กำลังจะตามฆ่าผม
ใช่
ใช่
จริงแล้ว
เรื่องจริงเรื่องจริง
จริง
ไม่อย่าไปตามเกมเกมเป็น jester
ไอเจมกูเชื่อแล้วว่าโลนี้ไม่สะดวกจริง
เออแม่งหนุกจัดไอเอ็นเนี่ย
สะดวกจริงๆไอ้สัตว์ <laughs> medic โดนกระทืบนักลาดเกม
ห้องไฟใช่ไหม
โอเค
พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างที่พี่คิด
ชัดเจนมากพี่บุ๊ก
อย่าโหวตผมพี่
อย่างที่พี่คิด
ว่า เดี๋ยวให้เขาพูดดีกว่านะ
อย่าโหวตผม
ให้คนนั้นเขาพูดดีกว่านะก้า
แพทบ้ากับพี่แพทโหวตตัวเองไม่ได้
อย่าเดี๋ยว
ทำไมกล้าทำกับพี่แบบนี้
เกิดอะไรขึ้น
ฉันโหวตตัวเองไม่ได้
ก้าเป็นเหรอ
สีเทาอ่ะ
เอ้า
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้ก้าเป็นโจ๊กเกอร์
โอ้ยเต้ไม่มีใครฟังผมเลย
อ๋อทำไมพี่เห็นเหมือนแบบมาจากตรงท่อ
ตกท่อเหรอ
โจ๊กเกอร์มีโดดท่อไม่ได้
แล้วไปโหวตก้าคืออะไร
เออมันคืออะไรเนาะพี่ฟุกเนาะ
ทุกคนคิดว่าควรเพิ่ม vision ไหมหรือว่า vision
กล้าเหมาะกับโจ๊กเกอร์
เดี๋ยวทำไม ping ผม 4,000 กว่าเลย
ทำอะไรลงไปเนี่ย
5,000 เหมือนกันพี่
เฮ้ย ping 8,000นี่ไม่แหลกเหรอวะแปลกๆ
ไม่แหลกไม่แหลก
โอ้โหได้แต่โลมัน
คนเดิน
มา ping เป็น
ใส่
โอ้ยผมเห็นคนโดดท่อต่อหน้าผมสีฟ้ากดเลย
เกินพี่เดินอยู่กับก้าไปทางซ้าย
เดี๋ยวพี่เห็นผมได้ไงพี่ฟุ๊ก
ใช่มันไม่เคยเห็นกัน
โอ้ยเต้มันเป็นไอ้นั่นไอ้เต้มันเป็นไอ้นั่นไอ้ชื่ออะไรนะ
ไอ้สมูเตอร์ใช่ไหม
เหรออ๋ออินโวเกอร์ไม่มี โหวตพี่ฟุ๊กโหวตพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กโจ๊กเกอร์
โหวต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 
ตาม
เอาไป
จบแล้วเนี่ย
เอ้าง่ายเกิน
เอ้า อะไรวะเนี่ย
โจ๊กเกอร์มันไม่เหมาะกับยานลำนี้วะพี่
พี่ฟุ๊กไม่ได้เล่นเสียดายด้วยนะ เอ้า
เอาไม่รู้
disconnect เอ้า โจ๊กเกอร์ชนะ โจ๊กเกอร์คนเดียวเลยที่ชนะโอ้ crewmate อีกแล้วอะไรวะเนี่ย
ตบปุ่มเร็วจัง
อย่าไปโหวตมันไอเด็กนรกเนี่ยอย่า
ใช่ใช่
skip
เรา
คนรู้แล้วว่ามันอยู่เทคนิคนี้
ผมกำลังว่ากล้าเป็น impostor จริงรอบนี้
อาจจะแผนซ้อนแผนก็ได้นะแบบไม่ได้เป็นไง
อุ้ยหน้าจอไม่ขึ้นแสดงว่าใช่
ไอ้กล้าเป็นจริงเหรอเนี่ย
เป็นคนดี
เอาว่าเราเป็นนักลัด
เจมพยายามจะทำอะไรครับ
ปวดเจมได้เลยผมเห็นเจมโดดลงท่อ
โอเคครับ
เอฟโอเค
คือ ไม่มีโลนั้นเกิด
พี่ผมเห็นพี่ยืนกดกับไออุณหภูมิกับผมไม่ใช่เหรอ
ฮะไอเจมมึงมีกี่คนเนี่ย
เออได้เลยเมื่อกี้กูอยู่ไหนวะกูจำตัวเองไม่ได้
เจมมันสามารถโผล่มาจากใต้ดินได้เมื่อกี้มันมีพื้นดินอยู่
อ๋อกูเป็นหนอนกูเป็นหนอนกูเป็นหนอน
งั้นแสดงว่าไอ้ก้าไม่ใช่โจ๊กเกอร์พี่เต้อาจจะเป็นเรา ข้ามไปข้ามไปข้ามไปตัวเนี้ยข้ามไปเลยข้ามไปเลยตัวเนี้ย
อย่าลังเล
ทีแล้วกัน
ซูมไปที่หน้า
เฮ้ยมึงทำ quest เดียวกูทุกอันเลยเจมอย่าฆ่ากูมึงเป็นคนดีกูไม่สแกนกับมึงหรอกหรือมันจะใส่ชิวให้ผมแต่เจมมันเป็นแพทย์สนามวะจะใส่ medic ให้ผม
เฮ้ย
ไม่นะพี่ฟุกเราน่าจะเจอตัวแล้วหรือเปล่าพี่เอกสแกนกับผมแล้วก็พี่ฟุกแล้วเจมส์เมื่อกี้ก็ stick อยู่กับผมอยู่แป๊บหนึ่งไม่น่าจะไปฆ่าใครได้รวดเร็วขนาดนี้
เราสวยแล้วว่ะแพททำไงดีวะ
คือไม่ใช่แพทอย่างแน่นอน
เราอยู่ด้วยกันกี่คนอยู่
ใช่เหรอแพทไม่เห็นพีนะ
แต่เราสวยแล้วคือเขาอยู่ด้วยกันหมดเลยสี่คนไง
จะบอกข้อมูลแพทไปแปะสแกนใช่ไหมด้านซ้ายตอนนั้นมีพี่ฟุกยึกยักอยู่ด้วย
เราไปด้วยกันแล้วก็ปาด
ใช่เหรอไม่มีพีนะมีแต่พี่เอกที่แพทเห็นน่ะ
คือแพทเดินแบบกอดคอกับพี่เอกแล้วตอนนี้แพทก็อยู่อัพโหลดกับพี่
น้องพีเป็นนั่นแหละสุดยอดละ
เอ้ยไม่คัดสิ
ไอ้เจมส์เหรอวะไม่อยากจะเชื่อแต่มันก็ทำตัวเหมือนเป็น impostor นะไอ้เจมส์มันเดินแบบว่าไม่ทำเชี่ยอะไรเลย อุ้ยมีคนตายแน่เลยเจอศพพี่เอก
ที่ไหน
เดี๋ยวแต่นี่มัน emergency ไม่เหรอ
เมื่อกี้แพทอยู่ไหนอ่ะ
หนูตอนแรกอยู่ห้องอัพโหลด commu แล้วทีนี้ไฟดับหนูก็เลยขึ้นไปแก้ไฟแล้วหนูเพิ่งออกมาจากห้องไฟแล้วเจอพี่เจมส์
เอ๊ะทำไมมันสลับที่กันวะ
ใช่เหรอเอาละหนักเลยกูทีนี้
ไม่หนักไม่หนักถ้า based on จากเกมแล้วอ่ะไม่หนักบอกเลย
โอเค
พี่
เชื่อเราเชื่อ
ก็แย่แล้วพี่เอ
จริงเหรอเขาพี่เดินกันเราไม่อะไรวะเนี่ย
พี่เอ
ใช่ใช่ไม่จริงๆกูจะฆ่าเอฟตั้งแต่ไอ้เครื่องสแกนแล้วแต่แม่งใคร protect เอฟไว้มา
กูนี่แหละ
แพ้ที่ขอโทษ
ไม่
วิไอ้กาเป็นปะเนี่ยกาอย่าทำพี่
อันนี้ศพอยู่ที่ไหนอ่ะตรง dog ship เหรอ
ตรงโต๊ะพี่
เฮ้ยงั้นไม่ได้ดิเพราะเราแล้วมันเราเกิดที่ dog ship กันนี่
ว้าพี่ตรงโต๊ะ
คือจะ AFK แม่งต้องเลือกที่ด้วยนะ
พี่เอกเงียบจัง
คือเดินไป AFK ที่โต๊ะเหรอกัน
เฮ้ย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 
ผมรู้แล้วว่าใครเป็น
พี่บุ๊กอะไร
บทกูเลยบทกูเลย
มีอยู่คนนึงเหมือนกับว่าตามผมมา
คนนั้นคือใครกล้า
นี่เขาเป็นโจ๊กเกอร์ไว้พี่
เอาหรอ
พี่เอฟก็เลยวิ่งมาหาแล้ว
ไม่ใช่
ไปแล้วก็ปาดพี่แทนนี่เขาให้
พี่แทนนี่เป็นโจ๊กเกอร์
กล้าแม่ง vision กว้างจัด
ถ้าเอฟเป็นไอ jester
ใช่
ถ้าพี่เป็นโจ๊กเกอร์
ไม่พี่แทนนี่เป็นโจ๊กเกอร์พี่แทนนี่พยายามที่กดปุ่มอะพี่
ถ้างั้นแปลว่าพี่เอฟอาจจะเป็น officer หรือ impostor ก็ได้ดิเพราะว่ามันฆ่าโจ๊กเกอร์ทิ้งได้ทั้งสอง role
แล้วมันรู้ได้ไงว่าแทนนี่เป็นโจ๊กเกอร์วะ
ไม่รู้
แล้วเราดูไงว่าเอฟปาดไปตอน
ไม่ว่ามันน่าจะมี role แบบ role เสียด้วยนะว่ารู้ว่าแม่งเป็น
สแกนไอ้ก้าที่กูจะทุบ
จังหวะสุดท้าย
เกมเป็นเสีย
เกมจบจริงเงี้ย
หนูใช่เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
จบจริง
เอ้า บอกแค่นี้เป็นเสีย
ไม่ได้โลมันได้แต่โลมันผมเป็น medic ผู้น่ารัก medic คือสีเขียวผู้น่ารักที่ไม่
มันเกิดอะไรขึ้นกันครับ
ใครมีสแกน
เหรอพี่ยิงถูกตัวเหรอ
คือผมจะบอกว่าผมสแกนกับแพทและพี่เอก
ไม่ได้ยิงถูกยิงผิดตัวเนี่ยแหละ
สแกนกับแพทและพี่เอกแพทเป็นเพิ่งเดินออกมาห้องขัดจรวดไม่ใช่เหรอวะ
พี่โปเต้ยิงเหรอหรือว่าพี่เอกยิง
พี่เต้ยิงใคร
ยิงพี่เนี่ย FK อยู่แล้วมีคุณฟุกกับน่าจะเป็นคุณฟุกมาเมื่อกี้แล้วก็เต้เดินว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 น
พี่เจมผมว่าพี่เจมกำลังเซนแรง
ไอ ตอนแรกผมเห็นพี่เอกจริง
แทนนี่เป็น impostor ป่ะ
ผมเป็นคนปกติพี่ผมมีสแกนรอบนี้
โอเคเดี๋ยวแทนนี่ไปสแกนกับพี่นะพี่จะทำให้แทนนี่ได้เล่นนานๆ
ได้บอกก่อนจะวิ่งให้ถึงนะแทนนี่โดน
ตายเลย ปกป้องแทนนี่ดีก่อนเลยแล้วกันผมเชื่อใจแทนนี่ว่ะว่าแทนนี่จะไม่ฆ่าผมเลยใส่ปกป้องมาให้แทนนี่จะซื้อใจผมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ไม่เป็นไรกูใส่ให้แทนนี่แล้ว
หมอก็ตายไปแล้วสินะ
คือผมกำลังไปสแกนพี่แล้วคือแบบว่าพี่เอฟมาปกป้องผมอะแล้วคือผมไม่โดนฆ่าแต่ผมไม่เห็นอีกคนนึงว่าคือใครอะ
แล้วคนที่เดินตามแทนนี่คือใคร
ไม่เห็นพี่ไฟมันดับอยู่
แน่ใจ
แน่ใจดิพี่
พี่เจมส์ขู่พี่แทนนี่ไว้ว่าเดินไปให้ถึงนะ
ไม่เป็นห่วงกลัวแบบเดินสะดุดหรืออะไร
โลหิตกระเซ็น
เรื่องจริงครับ
You serious?
ฮะเดี๋ยว โอเคพี่
ผมว่า crewmate แม่งชนะยากมากอะ
ล่าสุดมีใครเห็นพี่เจมไหมผมมาอยู่ห้องต้นไม้แล้วก็ล่าสุดมีน้องพีเดินเข้าห้องต้นไม้
ไม่เห็นคือพี่เดินไปห้องน้ำมันจะไปทำไอ้ขวาซ้าย
พี่ฟุกอยู่ไหน
ฟุกยืนเฝ้าน้องแพทอัพโหลด
ถ้าผมคิดว่าน้องพีค่อนข้างน่าสงสัยเลยเพราะพี่เจมอาจจะตายตรงซ้ายบนหรือระหว่างทางจากนั้น
ไม่แต่พี่สวนน้องพีนะ
ไม่มีพี่เจมนะ ตรงผมอะพี่กาย
ไม่มีพี่เจมอยู่ตรงนี้เลย
ไม่นะพี่เจมฆ่าตัวตายทำไม
ไอ้กายสืบถูกแล้ว
พี่เจมทำแบบนี้ทำไมพี่เจมกัดลิ้นตัวเองทำไมเนี่ย
อันนี้คุยกับพี่มัน
แล้ว พี่ว่าคุณฟุกว่ะ
อุ้ยแต่พี่ฟุกอยู่กับหนู
จบปะ ไม่จบดิเหรอพี่
นี่ไงไอ้กาย
เจมอย่างที่พี่บอกแทนนี่
โดนชักใหญ่เลยกาย
ยังไม่กด subscribe กันอีก ต้องมากดแล้วจริงๆดูมา10 part นี้ไม่กดไม่ได้นะต้องกดแล้วนะ